อาจารย์คะ อาจารย์ช่วยแนะนำหนังสือให้อ่านสักหนึ่งเล่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะ วันนี้ขอแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ บทเรียนโดยเฮอร์มาน เฮสเซนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ The Prodigy เป็นโศกนาฏกรรมของการเรียนรู้ที่การศึกษาสามารถทำลายเด็กคนหนึ่งได้นะคะ เรื่องนี้เล่าเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่ได้รับความคาดหวังจากสังคม จากเมือง จากคุณพ่อ จากพระนะคะที่ สนับสนุนให้เขาไปเรียนต่อแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ระหว่างทางเราจะเรียนรู้ถึงความยากลำบากของแรงกดดัน แล้วก็ความผิดหวังที่ไม่ใช่เฉพาะเด็กชายคนนี้แต่เป็นคุณพ่อนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ แข็งกระด้างหยาบกร้านแต่มีความสุขอย่างเดียวคือได้เห็นลูกเติบโตมีความฉลาดกว่าคนอื่น แล้วก็คนที่ผิดหวังมากที่สุดในเรื่องนี้นะคะก็คือพระเป็นพระแท้ๆนะคะ แต่ว่าผิดหวังจากความคาดหวังของตัวเอง เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าในการศึกษาจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการคาดหวังให้คนอื่นทำได้ตามที่เราต้องการแต่เป็นการออกแบบการเรียนรู้เฉพาะบุคคลสำหรับเด็กคนหนึ่งให้เติบโตได้อย่างเต็มที่ฝากไว้ด้วยค่ะหนังสือบทเรียนค่ะ